ค่ะสวัสดีค่ะอิ๋วชวนปลูกมื้อนี้นะคะพ้อกันแบบเสียงในฟิล์มนิดนึงนะคะเพราะว่ามื้อนี้อิ๋วสิถือโอกาสสัมภาษณ์คุณยายนำเนาะค่ะเนาะเพิ่นเตรียมของไปตลาดนัด คุณยายนี่ก็คือเป็นแม่ของอิ๋วนะคะเนาะเพิ่นเจ็ดสิบสี่แล้วเพิ่นเป็นข้าราชการครูนะคะอันรับรับบำนาญเจ็ดสิบสี่มันจักปีแล้วล่ะ เกษียณตั้งแต่ หกสิบ สิบสี่ปีแล้วค่ะนี่ล่ะเฮ็ดสวนขายก็ก็แก๊ก แข็งแรงบักคักนะคะ ใจจอยหน่อยๆนี่แหละค่ะของก็อยู่จากสวนเฮาสวนนี่ก็เป็นสวนของอยู่เองนะคะแล้วก็มีสวนของคุณยายอยู่ทางในพุ่นอยู่ท้ายห้วยทั้งพุ่นนะคะอันทั้งพุ่นจะมีนี่เป็นแบบปศุสัตว์เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยขมช่วงนี้จะมีกิจการบอกไข่ผำน้ำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เฮ็ดเกษตรผสมผสานที่ไกลผ่านมาทางนี้มาแวะเบิงสวนของอิ๋วนะคะเดี๋ยวอิ๋วสิพาเบิงเนาะแล้วผู้ใดที่คิดอยากเฮ็ด อยากสร้างรายได้บ่ฮู้ว่าสิปลูกอิหยัง เลี้ยงอิหยังดีบ่ฮู้ว่าสิเริ่มต้นจั่งใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันในคลิปนี้นะคะ ของเฮาก็เริ่มจากที่แบบว่า ปลูกกินก่อนนะคะทุกอย่างปลูกกินก่อนเลี้ยงไปกินก่อน นิดๆหน่อยๆนะคะเพราะมันหลายก็ค่อยขยับขยายนะคะเฮ็ดไปตามทุนเนาะเฮามีทุนหน่อยเฮาก็เฮ็ดหน่อย อัน บ่บ่บ่ได้ลงตุมๆหลายๆนะคะแบบนั้นจะบ่เจ็บโตนะคะแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะบ่ต้องไปใส่ทุนหลายเนาะ คอยเฮ็ดไปตามแฮงเฮาอันใดเฮาเหลือจากกินเฮาจั่งแบ่ง ปันเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วตามที่ พ่อหลวงเพิ่นสั่งสอนเฮามาเนาะจากนั้นเฮาก็จั่งมองหาตลาดนะคะสำหรับตลาดของเฮานะคะ ของอิ๋วนี่สิมีขาประจำเพิ่นเพิ่นมาแวะรับเอาอยู่บ้านนะคะ เช้ามาเพิ่นก็ไลน์ติ้งมาแล้วอยากได้นั่นอยากได้นี่เฮาก็ตัดเตรียมไว้เดี๋ยวเพิ่นก็มารับเอานะคะจะบ่ค่อยยากปานใดเพราะว่าเฮาขายมาโดนแล้วเนาะสำหรับมือใหม่เฮาก็จั่งคอยค้ำทางไปค่ะเริ่มจากนี่ละ ปลูกอิหยังเฮ็ดอิหยังก็ถ่ายรูปลงเฟซลงไลน์หลายๆค่ะเดี๋ยวหมู่พวกบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นเห็นเพิ่นอยากกินนำเฮาก็สิเริ่มสร้างรายได้เฮาจากตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็ปากบอกต่อๆกันไปเองเดี๋ยวเฮาก็สิเริ่มมีรายได้เองเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ปลูกอิหยังก็บ่พอขายพุ่นล่ะค่ะเอาละค่ะ มื้อนี้วันเสาร์นะคะตลาดนัด บ้านสิงห์ยโสธรของเฮานะคะ หมู่บ้านของอิ๋วสิมีวันอังคาร กับวันเสาร์ที่เป็นตลาด ตลาดในมื้อแลงนะคะแต่ว่าตลาดเช้านี่สิเป็นวันศุกร์นะคะเฮาก็สิเฮ็ดไปขายจั่งซี้ตามกำลังเฮามีหยังก็เก็บไปนะคะช่วงนี้อิ๋วปลูกกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะเฮ็ดใส่แปลงดอกไม้ให้ยายไป ตัดไปขายตามที่เพื่อนๆเห็นในคลิปก่อนๆนะคะเนาะอันนี้อัน รู้สึกสิเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วล่ะ เฮ็ดปลอดสารนำงามๆเห็นบ่คะ อันเพราะว่าเราสามารถเฮ็ดปลอดสารได้เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวแล้วเอ่อโรค โรคแมลงมันจะบ่ค่อยมีนะคะถ้าถ้าร้อนถ้าแล้งไปพู้นล่ะเพลี้ยมาเราก็จั่งหันไปเฮ็ดแนวอื่นนะคะช่วงอากาศหนาวเราเฮ็ดผักม่วนหมู่นี้ไปซะก่อนนะคะเราปรับทางนี้ที่ไร่เอาเองนะคะนี่เบิ่งคุณยายเลาเฮ็ดเลาเตรียมนะคะตัดมาแล้วแล้วก็สิมาล้างบางส่วนก็มีเพลี้ยนำนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะมาล้างออกเนาะแล้วเราก็สิเอาหนังยางมัดเป็นมัดๆนะคะในส่วนของผักนี่ คุณยายได้หลายปานใดนี่กองเนี่ย
ประมาณร้อย
ประมาณร้อยหนึ่งเนาะนี่ล่ะรุ่นสุดท้ายซื้อเฮาซื้อซองมาโรยเม็ด เอ่อเพาะกล้าแล้วก็เอามาปลูกแยกปลูกนี่ ได้หลายร้อยเด้อค่ะเท่าที่คุณยายไปขายเนี่ย ซองหนึ่งสิบบาทเนี่ยค่ะ ลงทุนแค่สิบบาทนั่นน่ะขยายแปะไปเรื่อยๆอันนี้มันอายุ เอ่อโดนโดนกว่าแนวอื่นค่ะค่อยๆทยอยอันหัวอันใดหัวใหญ่ก่อนก็เก็บไปก่อนอันใดยังน้อยเราก็เลี้ยงไปซะก่อนค่ะเห็นบ่ผัดน้ำมันหอยกรอบดีคือหยัง เนี่ยค่ะ ลูกค้าไทบ้านเพิ่นฮู้ว่าเฮาปลูกจั่งใดเฮาเพิ่นฮู้ที่มาที่ไปเฮาลงเฟซอะค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะมาจอบเฮาเองล่ะบ่ยากขายง่ายๆมื้อนี้เบิ่งคุณยายท่าทางสิได้หลายร้อยเดี๋ยวสิเบิ่งพาเบิ่งเด้อ อันนั้นในส่วนของผักล่ะเนาะ ส่วนของอันนี้ อันนี้ผักอีตู่ผักอีตู่ช่วงนี้ออกดอกดีดี ทุกอย่างโหระพากะเพรา ออกดอกดีดีดอก อันยามหนาวค่ะยามหนาว ระวังนิดนึงต้องให้ไนโตรเจนหลายๆใส่ปุ๋ยคอกหลายๆเพิ่นจั่งสิบ้าใบนะคะสำหรับพวกหมู่นี้เขาจะกินใบเนาะ ถ้า ไนโตรเจนบ่พอเพิ่นจะออกดอกอย่างเดียวนะคะ มันเป็นฤดูกาลของเพิ่นเนาะจะเฮ็ดยากอยู่สักหน่อยสำหรับผักอีตู่นะคะนี่ เดี๋ยวเบิ่งเอาตัวอย่างให้เบิ่ง กำละห้าบาทค่ะ นี่ กำละห้าบาท โหระพาก็ห้าบาทเหลือผักอีตู่ตัวนี้หนูบ่ทันได้ตัดผักอีตู่ เนี่ยค่ะ
ตู่ไทย
อันนี้หืม
อันนี้ผักอีตู่
เออเหลือกะเพรากะเพราเว้าผิดเห็นบ่ยายได้นั่นนี่เด้ผักอีตู่เพิ่นว่านี่ เหลือเหลือกะเพราอยู่สวนพู้นเดี๋ยวอยู่ต้อง <laughs> อันอันนั้นอีตู่ไทยหรือผักกะเพราเนาะเหลือบ่ทันได้นั่นเพิ่นสั่งสี่สิบบาทเดี๋ยวต้องไปตัดนะคะอันนี้ในส่วนนี้คือเอาไปส่งร้านค้าในหมู่บ้านนะคะส่วนที่เห็นข้างหน้านี่คือ เอ่อคุณยายจะไปนั่งขายตลาดนัดนะคะเบิ่งเบิ่งเอ่อ อันนี้บักบวบอยู่ข้างของอิวเองนะคะ คุณยายเอาไปตัด ตัดเอ่อ หน่วยสิใหญ่แน่ยาวแน่นี่ก็สิบบาทแล้วว่าถ้าหน่วยรองลงมาแน่ก็อ่าหน่วยละห้าบาทสองหน่วยสิบบาทสามหน่วยสิบบาทให้เป็นกองกองเป็นจานจานไปค่ะ ขายดีดีค่ะ ส่วนอันนี้ บักหอย เพื่อนๆ อันสาจังซี่ล่ะค่ะ สาจังซี่ล่ะ อยู่สวนของคุณยายถัดป่าลิบๆไปทั้งพุ่นนะคะ อยู่ท้ายห้วย เพิ่นมีอยู่สามบ่อนะคะ แต่สมัยอิ๋วอยู่แต่พุ่นล่ะที่เคยเฮ็ดเทปวิดีโอให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะคะเนาะ ก่อนสิสิมาอยู่แปลงนี้เนาะ สาแบบนี้ขนาดประมาณนี้ล่ะค่ะ เอาหอยขมลงเลี้ยงนะคะ ลงเลี้ยงบ่แม่นแต่หอยขมเด้อค่ะ หอยขม หอยเชอรี่ ขายได้เบิดเด้อค่ะเพื่อนๆ บ่จำเป็นต้องเป็น อ่า สีทอง สีบ่ทอง ขอให้เลี้ยงได้หน่วยใหญ่ๆ เขาเจ้าซื้อเบิดค่ะเพื่อนๆ บ่ต้องไปซีเรียสเรื่องพันธุ์หอยนะคะ มีหอยหยังเลี้ยงไปเลย ขอให้เพื่อนๆได้ตัวใหญ่ๆจับขึ้นมานี่เอาไปใส่ใส่ถุงขาย ขายได้เบิด อันนี้ถุงเท่าใดคะคุณยาย ถุงละยี่สิบ มานี่ใจดีพร้อมเลยค่ะ บ่แม่นได้ยี่สิบ สามถุงห้าสิบพร้อม ได้อ้อมหม้อบางใหญ่ได้ห้าสิบบาท สามถุงค่ะ ส่วนตัวนี้เขียวๆนี่ อันนี้ก็เป็นกิจการในในสวนของเฮาคือกัน อันนี้คือเลี้ยงบักไข่ผำนะคะ ขายดี มื้อนี้ได้หลาย พิเศษนิดนึง คุณยายว่าได้ประมาณยี่สิบถุง คำนวณเบิ่งเลยค่ะ ถุงละยี่สิบ ยี่สิบถุงนะคะ เนี่ยเกษตรผสมผสานผู้ใดว่ามันได้เงินหน่อย มันหน่อยก็จริง อย่างละยี่สิบ ห้าสิบ อย่างละร้อยอะค่ะ หลายๆอย่างเก็บทุกมือทุกเว้นเข้าไป สะสมเข้าไปเงินมันเป็นเงิน เงินเฮานับห้าบาทสิบบาทนะคะเนาะ แต่ว่าเฮาคอยเก็บสะสมไปเรื่อยๆ มันก็สิเห็นเป็นกำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ อันนี้เป็นค่า อันนี้ค่า เจ้าเดียวกันกับตัวนี้ เดี๋ยวอิ๋วต้องเป็นคนไปส่งนะคะ เพิ่นสั่งมา อันนี้สั่งทางไลน์ เป็นร้านค้าในหมู่บ้านนะคะ เนี่ย เหลือใบกะเพรา ไปตัดใบกะเพรามาอีกค่ะ เอาตัวนี้ไปส่ง ส่วนอันนี้คุณยายจะเอาไปขายเองนะคะ นอกจากนี้ เอ่อ อยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่เด้อค่ะ จากหนาวนี่ไปจนถึงหน้าแล้งนะคะ บักพริกเด้อค่ะเด้อ อย่าถิ่มเด็ดขาด ปลูกให้ได้หลายๆนะคะ ปลูกให้ได้หลายๆ สิเป็นราคานับจากนี้ไปนะคะ สิราคาสิเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ เบิดหนาวนี่เริ่มแล้ง เริ่ม เริ่มขาดน้ำ น้ำ น้ำเริ่มหน่อย คนเริ่มปลูกยาก ผักโน่นหมู่นี่สิขึ้นราคานะคะ นี่เบิ่งอยู่เพาะไว้หลายๆ เห็นบ่คะ ที่ตั้งใจว่าจะปลูกให้อ้อมสานี่เลย ให้เป็นป่าบักพริกนะคะ สิเน้นปลูกแต่บักพริกกับบักฮุง แนวเฮาสิบ่เมื่อย ปลูกแล้วก็ดูแลมันไปโดนๆ เก็บผลผลิตอย่างเดียวนะคะ ถ้าลำพังแต่ไปเฮ็ดแต่ผักแปลงมันเมื่อยค่ะเพื่อนๆ เฮาต้องหาทางหนีทีไล่หาทางให้เฮาบ่เมื่อยค่ะ เฮ็ดสวนต้องฉลาดนิดนึงเนาะ นั่นล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ สำหรับ ในคลิปนี้นะคะ เบิงพาเบิงว่าคุณยายเพิ่นสร้างรายได้จั่งใดนะคะเนาะ การเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวมันได้เป็นเงินแสนก็จริง แต่ว่า เอ่อ เฮาก็ต้องลงทุนหลายนะคะพอเฮาลงทุนหลายแปลงใหญ่ๆเฮ็ดชนิดเดียว ถ้าเกิดว่าช่วงที่มันออกผลผลิตออกมาแล้วมันไปชนกับเจ้าอื่นหลายๆคน ราคามันอาจสิลงได้นะคะ แฮง เอ่อ แล้วก็ทุนที่เฮาลงไปเนี่ย มันอาจจะผกผันนะคะ มันสิเสี่ยงกับการขาดทุนขาดใดนะคะ เพราะว่าอันนี้ที่เว้าได้ เพราะว่าอิ๋วมีญาติพี่น้องที่แบบว่าเฮ็ดเกษตรเศษเชิงเดี่ยวแล้วเจ็บเนื้อเจ็บตัวมาหลายต่อหลายคนนะคะเนาะ อยากจะแนะนำถ้าเฮ็ดสามารถเฮ็ดผสมผสานแบบที่อิ๋วพาเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดได้เก็บเงินหาเงินสิบไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สิมีเองนะคะเพื่อนอย่าใจร้อนเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป อันนี้มันได้คู่มือนะคะ ขอให้ดูอย่างเดียวเลยค่ะเด้อ อยู่อีสานบ้านเฮาหรือว่าอยู่ภาคใดก็ตาม มีพื้นที่พอหน่อยๆเนี่ยค่ะ เห็นบ่ของอิ๋วเฮ็ดเป็นยาวๆมานี่ก็บ่ได้หลายหลวงนะคะข้างบ้านนะคะ นี่ข้างบ้านซ้ำนี่เฮ็ดเป็นแปลงตีแปลงดีๆนะคะ แล้วก็ เอ่อดู ดูดันอย่างเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ จากนั้นมาก็พอเฮามีผลผลิตแล้วก็ที่นี่ก็นั่งถ่าเลย นั่งถ่าเก็บไปขายนะคะ อยากได้ เอ่อ ร้อยสองร้อยแล้วแต่ความดูความมันนะคะ มื้อนี้อยากได้หน่อยสิเมื่อยๆก็เก็บเอาซ้ำมี แล้วก็ไปคล้องแขนใส่ตะกร้าไปย่างตลาด นั่งในหมู่บ้านคราวเดียวก็เบิดนะคะ ของสดๆผู้ใดก็อยากได้เนาะ อ่า โอเคค่ะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อัน เว้าลาวนิดนึงเนาะ <laughs> ก็จะมีประมาณนี้นะคะ พ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ